เบาๆ ลูก ลูกเจ็บ โอ้ย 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 เอ้า กังฟูอย่าเล่นกับลูกแรง เอ้า เอ้า โอ้ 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 โดนหายาย โอ้ โดนหายายเลย โอ้ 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 ช่วยกัน ช่วยกัน โอ้ย โอ้ย พอแล้ว พอแล้ว บอกสิ พอแล้ว พอแล้ว เรามาดูกัน เด็กดื้อ <laughs> เด็กดื้อออกไม่ได้ แล้วหนูเข้าไปยังไงอะลูก นี่ หนูเข้าไปยังไง ไป ไปออกทางเดิม เร็วเร็วเร็ว อ่ะ เดี๋ยวเราไปช่วยเด็กดื้อกัน มานี่ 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 จิ๊กจิ๊ก มา มา น้องพลอยมาทางนี้ลูก พลอย พลอย น้องพลอยมาทางนี้ พลอยมาทางนี้เร็ว เร็ว นี่ทางนี้ ทางนี้ลูก เร็วเร็วเร็ว พลอยมาทางนี้ เร็ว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  ทางนี้ ทางนี้ โอเค บาย บาย มา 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 โอ้ โอ้ ระวัง ระวังลูก บาย บุญรอดมา บุญรอด ไพลิน ไพลินมานี่มา ไพลิน เป็นอะไรคะ ไหน อะไรคะ เป็นอะไรคะลูก อุ๊ย ไอ้อ้วน ว้าย อย่าแกล้งกันลูก ไม่เอา ไม่เอา เห็นไหม เห็นไหม แม่มาหาแล้วเนี่ย แกล้งกันทำไม เห็นไหม หืม หืม แกล้งกันทำไม กลับยัง อยากกลับหรือยัง อยากกลับหรือยัง กังฟูอย่าเล่นกับลูกแรงลูก เฮ้ย อย่ากัดน้องแรง มั่งมี ไปแกล้งน้อง มั่งมี ตัวโตแล้วไปแกล้งน้องหนูเหอะ อ้าว อ้าว ไม่แกล้งกัน ไม่แกล้งกัน โอ้ พลอยหายาย พลอยหายาย โอ้ น้องพลอยหายาย อะไร มั่งมี อย่าไปแกล้งน้องลูก ไม่เอา ไปแกล้งน้อง อย่าไปแกล้งน้อง อย่าไปแกล้งน้อง เอากัดน้องทำไมเนี่ย โอ้ย ไม่น่ารักเลยเนี่ย ไม่น่ารักเลย คู่แม่ลูกนะครับ ว้าย ระวังลูก ไม่ไป ไม่ไปหรอก ไพลิน กลับแล้วเหรอ มานี่มา ไพลินหายายก่อน เร็ว ไพลิน โอ้ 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 สีสุข สีสุข เธอไปไหนมา แม่แกอยากหยอก ไม่ไป ไม่ไป แกล้งลูก แอะ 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 ไปแกล้งลูก อย่าหยอกลูกแรงบุญรอด แอะ <laughs> เดี๋ยวโซ่มันจะพันเอาลูก โซ่มันจะพันเอา พอละ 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 พอละค่ะ อ่ะ จะเล่นก็เล่น ไพลินมานี่มา ไพลินหายาย ไม่สนุกเหรอคะ ไม่สนุกเหรอลูก สีสุกไม่ไปลูก สีสุก สีสุก แอะ ไกลแล้วลูก ไป เตรียมตัวกลับบ้าน เร็ว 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 กลับบ้าน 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 เร็ว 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 ไปก่อนค่ะละ อย่าพึ่ง อย่าพึ่ง อะไรเนี่ย อะไร อะไรเนี่ย หืม โอ้ย ไม่อุ้ม ไม่อุ้ม ไม่ไหว ไม่ไหวหรอก ไม่ไหวหรอก ไป เตรียมตัวกลับบ้าน ไอ้อ้วน ยังอยากเล่นต่อ